สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานซอฟต์แวร์ Alteryx เพื่อดึงข้อมูล Covid สิบเก้า จากเว็บ เอ พี ไอ นะครับ รวมถึงจะสาธิตวิธีการส่งข้อมูลที่ได้นะครับ ไปยังซอฟต์แวร์ Tableau เพื่อการสร้าง Visualization ที่สวยงามเพิ่มเติมต่อไปนะครับสำหรับข้อมูลที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ covid สิบเก้า ดอท ที เอช สแตท ดอท คอม นะครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของ Open API ที่สามารถเปิดให้เราดึงข้อมูลได้เลยนะครับ ข้อมูลที่จะใช้ในวันนี้จะเป็นข้อมูลแต่ละเคส ซึ่งอยู่ลิงก์ตรงนี้นะครับ หลังจากที่คลิกเข้ามานะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่เราจะใช้ดึงกันในวันนี้ ก่อนอื่นผมจะ Copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปเปิดซอฟต์แวร์ Alteryx ขึ้นมา tool แรกที่เราจะใช้นะครับ จะชื่อ tool ที่ชื่อว่า Text Input นะครับ ให้เราวาง ยู อาร์ แอล ที่เรา Copy เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ field นะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจว่า field นี้คืออะไร ตามมาด้วย tool ที่ชื่อว่า Download to นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดข้อมูลจาก ยู อาร์ แอล เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ และเดี๋ยวผมตามด้วย browse to เพื่อดูผลลัพธ์หลังจากที่เรารันนะครับ เสร็จแล้วให้คลิกที่ปุ่ม run workflow นะครับ หลังจากที่รันแล้วนะครับ เขาก็จะมีอยู่ สาม field นะครับ ยู อาร์ แอล download data แล้วก็ download header ส่วนที่เราจะใช้ก็คือข้อมูลนะครับที่อยู่ใน field download data นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลอง preview ข้อมูลใน field download data กันดูนะครับ โดยการคลิกนะครับเพื่อดูข้อมูล ก็จะเป็นอันนี้เป็น download data นะครับ ซึ่งถ้าดูแล้วเราจะพบว่าข้อมูลจะอยู่ในรูปแบบของ JSON format นะฮะ step ต่อไปเราก็เลยจะต้องใช้ในส่วนของการทำ JSON parsing มาช่วยนะครับ ครับ เราก็จะทำการ search หา to JSON นะครับ JSON parse นะครับ ลากมาต่อกับ download to เมื่อสักครู่นี้นะครับ field ที่เราจะให้เขาทำการ parsing ข้อมูล JSON นะครับ ก็คือ field download data นั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นก็คลิก run จะทำการ pass ข้อมูลออกมานะครับ มี U R L download header JSON name แล้วก็ JSON value string นะครับ สังเกตว่า สอง field สุดท้ายคือ สอง field ที่ JSON pass ออกมาให้เรานะครับ ต่อมาเราจะเลือกเฉพาะ สอง field สุดท้ายนะครับ ผมก็ใช้ select tool เข้ามาช่วยนะครับ โดยเช็คไว้เฉพาะ JSON name กับ JSON value นะครับ แล้วก็คลิก run ครับ ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลใน field JSON underscore name นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ค่าที่เราต้องการก็จะเป็นค่าที่เป็นส่วนสุดท้ายนะครับ ของ format ของเขานะครับ เขาจะเป็น data ศูนย์แล้วก็ confirm date number age gender นะครับ ดังนั้นเราจะใช้ field ขออภัยครับ เราจะใช้ tool ที่ชื่อว่า text to column นะครับ มาแบ่ง field JSON name นะครับ ลาก text to column เข้ามา แล้วก็เลือกคอลัมน์ที่เราจะ split นะครับ แล้วก็ใส่ delimiter ซึ่ง delimiter ที่เราจะใช้ตามที่เราเห็นก็คือเป็น dot นะครับ number of column นะครับ ก็คือ สาม คอลัมน์ครับ หลังจากที่เรารันแล้วนะครับ เราก็จะพบว่ามีการ split นะครับ JSON name ออกมาเป็น สาม คอลัมน์ คือ หนึ่ง สอง สาม นะครับ คอลัมน์ที่ สาม ก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถนำไปใช้เป็นชื่อ field ได้นะครับ ส่วนคอลัมน์ที่ สอง จะเป็นการใช้ในรูปแบบของการกรุ๊ปของแต่ละ record ได้เช่นกันนะครับ ก็จะไล่ตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆ นะครับคำสั่งต่อมานะครับ เราจะใช้คำสั่ง cross tab นะครับ ในการ pivot ตารางนี้นะครับ ให้ข้อมูลใน field ที่ สาม เนี่ย ไปเป็นชื่อคอลัมน์แทนนะครับ pivot ก็คือคำสั่ง cross tab นะครับ เราก็จะมาเลือกกันนะครับ group data by this value นะครับ เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าคอลัมน์ที่ สอง เราสามารถใช้ในการ group data ได้นะครับ คอลัมน์ name จะใช้จาก field ไหนก็คือ field ที่ สาม นั่นเองนะครับ แล้วก็ value for new column นะครับ อันนี้ก็ถูกแล้วเป็น field JSON underscore value string นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ method ที่จะใช้ในการ aggregate value นะครับ ผมเลือกเป็น concatenate ไป ครับ เมื่อรันแล้วนะครับ เราก็จะพบว่าข้อมูลก็ออกมาเป็นคอลัมน์ตามที่เราต้องการนะครับ มี age confirm date detail district gender นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง stat quarantine นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการฟิลเตอร์ข้อมูลบาง record ที่ไม่ได้ใช้ไป อย่างเช่น record ที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะฟิลเตอร์ออกไปนะครับ โดยใช้คำสั่ง filter นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ field แรกชื่อ field ว่า สอง นะครับ ต้องเป็น is not null นะฮะ เราก็จะได้ข้อมูลที่ไม่มีข้อมูลเป็น null แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะฮะผมก็จะใช้คำสั่ง select นะครับ select เพื่อทำการเลือกบาง field ที่ไม่ต้องการออกไป ผมลาก select to เข้ามานะครับ มาต่อที่ true นะครับ มาต่อที่ true ก็คือตัว t ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ผมไม่ต้องการ field ที่เป็น สอง กับ field null ตรงนี้นะครับ ผมก็ติ๊กออกไปนะฮะ แล้วตอนนี้ถ้าสังเกตนะครับ ลองคลิกตรง metadata ดูนะฮะ ทุก field จะเป็น string หมดเลยนะครับ ดังนั้นผมจะเอา auto fill to มาช่วยปรับนะครับ type ของข้อมูลของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ run ซึ่งถึง step นี้นะครับ เราจะมีข้อมูลที่เป็นระเบียบที่สามารถนำไปใช้สร้าง Visualization ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบน Alteryx เองนะครับ ก็จะมีเมนูมีคำสั่งนะครับ ที่สามารถใช้สร้าง Visualization ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะฮะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ tool ที่ชื่อว่า Summarize Tool นะครับ ในการสรุปค่าบางอย่างเพื่อที่จะเอาไปสร้าง report นะฮะ สมมุติว่าผมจะสรุปตามเพศนะครับ เพศก็คือ field gender นะครับ ผมเลือก group by นะฮะ แล้วก็ให้นับจำนวน record ทั้งหมดนะครับ ผมมาที่ number ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นเขานะฮะ แล้วก็ run ครับ เราก็จะได้เป็นการสรุปนะครับว่าเพศชายมีทั้งหมดกี่เคส เพศหญิงมีทั้งหมดกี่เคสนะฮะ เพื่อที่จะไปสร้าง report ต่อนะครับ ผมก็ไปที่หมวดหมู่ของ Reporting นะครับ แล้วก็เลือก Interactive Chart Config Chart ก็คลิกไปที่ Add Layer นะครับ เราสามารถที่จะสร้าง Report ได้หลายรูปแบบนะครับ Report นี้ผมจะสร้างเป็น Pie Chart ก่อน นะฮะ ก็เลือก Value นะครับ Value ก็คือเขานั่นเองนะฮะ ส่วน Label ก็คือ Gender นะครับ เราก็จะได้ Pie Chart ขึ้นมา หนึ่ง อันนะครับ ที่บอกว่าเพศชายนะครับ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เพศหญิงคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆตัวเลขที่โชว์เหล่านี้ก็ยังสามารถ customize เพิ่มเติมได้เช่นกันนะฮะ หรือผมต้องการที่จะสร้าง report นะครับ เพื่อแสดงจำนวนเคสนะครับ ในแต่ละจังหวัดนะครับ สมมุติผมจะเอา top สิบ นะฮะ ผมก็ลาก Summarize to มาอีกครั้งหนึ่ง ผมจะกรุ๊ปตามจังหวัดนะครับ ผมก็เลือก province นะครับ แล้วก็ group by หลังจากนั้นผมก็เค้านะครับ นับจำนวนของแต่ละจังหวัดนั่นเองนะครับ เราก็จะได้สรุปเป็นแต่ละจังหวัดมานะครับ แล้วก็เขานะฮะ ผมอยากจะเอาเฉพาะ top สิบ นะครับ ผมก็ต้องทำการซอสข้อมูลก่อน โดยซอสตามเขานะครับ แบบ descending นะครับ เรียงจากมากไปน้อยนะฮะ ถ้าจะเอาแค่ top สิบ นะครับ ผมก็ลาก sample มานะฮะ แล้วก็จะเป็น first n row โดยที่ n คือ สิบ นั่นเองโอเคครับ เราก็จะได้เป็น สิบ จังหวัดแรกที่มีเคสของโควิดสูงสุดนะครับ step ต่อมาเราก็ไปสร้าง report กันต่อนะครับ คลิก Add Layer นะครับ แล้วก็เลือกผมจะใช้เป็น bar chart ละกันนะครับ โดยที่แกน x เป็นจังหวัดนะครับ แล้วก็แกน y จะเป็นเขานะฮะ ก็จะได้เป็นสรุปนะครับว่าในแต่ละจังหวัดนะครับ มีจำนวน เคสของโควิดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างชาร์ต สร้าง report บน Alteryx แบบเบื้องต้นนะครับ เราสามารถที่จะ customize สี ปรับในส่วนของแกนนะครับ ปรับ legend ต่างๆ ได้เพิ่มเติมด้วยนะฮะ อันนี้ไม่ต้องเซฟนะครับ สามารถกากบาทออกมาได้ step ต่อมานะครับ ผมจะสาธิตวิธีการ connect ไปยัง Tableau Server นะครับ โดยเราจะใช้ tool ที่ชื่อว่า Publish to Tableau Server นะครับ เพื่อเราต้องการที่จะให้ Data ชุดนี้อยู่บน Tableau Server และสามารถใช้สร้าง Visualization ต่างๆ ได้เลยนะครับ ก็จะมาใส่ Connection นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องทำการ Connect ไปยัง Tableau Server ก่อนนะครับ ผมมีโปรไฟล์ที่เซฟไว้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็น Tableau Online นะครับ ก็ใส่ username นะครับ password ที่เรามีนะครับ server ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ site นะครับ จากนั้นให้ทำการคลิก connect นะครับ เมื่อ connect เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะให้เราเลือกว่าจะเซฟไว้ในโปรเจกต์ไหนของ Tableau Server นะครับ ผมก็เลือกเป็น Training Project นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ Data ชุดนี้ว่าชื่ออะไรนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า COVID Update ละกันนะครับ ตั้งชื่อว่า COVID Update นะครับ Output จะสร้างแบบไหนนะครับ ในกรณีที่มีข้อมูลอยู่แล้ว อาจจะใช้เป็น Overwrite หรือ Append นะครับ ถ้าไม่มีก็เป็น Create นะฮะ แต่ถ้าเราคิดว่าเราอาจจะมีการอัปเดต flow นี้เรื่อยๆนะครับ ก็ให้เลือกเป็น Overwrite ไปเลยก็ได้นะฮะ โอเคครับ ผมจะลองคลิก Run นะครับโอเค รันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ Tableau Server กันนะครับ หน้านี้จะเป็น Tableau Server นะครับ เป็น Tableau Online นะฮะ เดี๋ยวผมลอง refresh นะครับ โอเค มี Data Source ที่ชื่อว่า COVID Update เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอกับ field ต่างๆนะครับ ตามที่เรา prepare เอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ หรือถ้าท่านไหนไม่มี Tableau Server นะครับ หรือว่าไม่มี Tableau Online Account นะครับ เราสามารถที่จะ publish ข้อมูลของเราออกมาเป็นนามสกุลที่ Tableau Desktop อ่านได้เช่นกันนะครับ แต่ผมจะสาธิตให้ดูเพิ่มเติมนะครับ เราจะใช้ tool ที่ชื่อว่า Output Tool นะฮะ output data นะครับ เพื่อทำการ output ข้อมูลนี้ออกไปนะครับ ก็ให้เลือกนะครับว่าจะใช้ไฟล์นามสกุลอะไรนะฮะ ผมก็ไปที่ select file นะครับ แล้วไว้ที่ desktop นะฮะ ก็มาเลือก format นะครับ สามารถ export เป็น ซี เอส วี ก็ได้นะครับ สมมติผมตั้งชื่อว่า covid update dot csv นะฮะ แล้วผมอยากจะ output อีกอันนึงนะครับ ให้เป็นนามสกุล Hyper สำหรับ Tableau โดยตรงเลย ก็จะเป็น dot hyper นะครับ เดี๋ยวเราอันนี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อเหมือนกันนะครับ ชื่อว่า covid update แล้วเดี๋ยวผมจะลองรันดูนะครับสำหรับสองคำสั่งที่เพิ่มเข้ามาโอเค รันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ covid update dot csv ก็ถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าลองคลิกเข้าไปดู เขาก็จะเปิดด้วยแอปพลิเคชันที่เป็น default ที่เราเอาไว้อ่าน ซี เอส วี นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ภาษาไทยนะครับ ที่ทำให้เป็นเครื่องหมาย question mark ซึ่งเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะฮะตรงนี้นะครับให้เลือกโค้ดนะครับเป็น ยู ที เอฟ แปด โอเค เราทดลองรันอีกรอบหนึ่งโอเคครับ ตอนนี้ข้อมูลที่เป็นภาษาไทยก็สามารถอ่านได้ตามปกติแล้วนะฮะ จริงๆแล้วเราสามารถ import ไฟล์นี้เข้า Tableau เลยก็ได้นะครับ แต่เรามีการสร้างที่เป็นไฟล์ dot hyper ไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถเปิดด้วย Tableau โดยตรงได้เลยนะฮะ ผมคลิกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเปิดซอฟต์แวร์ Tableau ขึ้นมา ครับ เมื่อซอฟต์แวร์ Tableau เปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลนะครับ covid underscore update dot extract นะครับ แล้วก็จะเป็น record ต่างๆนะครับ ที่เราทำการเตรียมไว้ดึงมาจากเว็บ เอ พี ไอ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราสามารถที่จะลองสร้าง visualization ได้นะครับ สมมุติอยากจะดูข้อมูลตามพื้นที่นะครับ เราก็มี field ที่เป็น province นะฮะ ผมลอง double click province ดู อ่า ก็จะเป็นข้อมูลแต่ละจังหวัดนะครับในประเทศไทยนะฮะ หรืออยากจะดูว่าในแต่ละจังหวัดนะครับมีจำนวนนะฮะของเคสแต่ละเคสเป็นยังไงบ้างนะฮะ เราไม่มี field จำนวน ผมจะใช้วิธีการนับ number เอาละกันนะครับ field number นะครับ ซึ่งจริงๆเขาเป็น field ที่ใช้บอกว่าเป็น record ที่เท่าไหร่นะฮะ แต่ผมจะใช้เป็นวิธีการนับเอา ผมก็ลาก number ไปใส่ที่ size นะครับ แล้วเปลี่ยนรูปแบบการคำนวณให้เป็น measure แล้วก็เลือกเขานะฮะ ก็จะพบว่าที่กรุงเทพมหานครเนี่ยมีจำนวนเคสเยอะที่สุดนะครับ ก็เหมือนกับที่เราดูเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ หรือจะลองแบ่งสีตามจังหวัดดูนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เราได้ทำการดึงข้อมูลนะครับจากเว็บ เอ พี ไอ นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้ว เอ พี ไอ บางปกติแล้วเนี่ยก็จะมีการให้ใส่คีย์ก็จะมีการเซตบางอย่างเพิ่มเติมนะฮะ แต่ถ้าไม่มีให้ใส่คีย์ก็คือสามารถดึงได้ตรงๆแบบนี้ได้เลย แล้วก็ทำการ prep ข้อมูลสร้างเป็น report อาจจะเป็น report บน Alteryx เองนะครับ หรือว่าส่งข้อมูลออกไปยัง Tableau Server นะครับ หรือว่าสร้างออกมาเป็นไฟล์ Hyper ที่เปิดด้วย Tableau ได้เลยก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ลองเล่นดูได้นะครับ